ด้อมส้มเฮอีก ทิมพิธาโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังเห็นโพสต์ล่าสุด ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีเรื่องให้ชาวด้อมส้มเฮอีกแล้วค่ะ ทิมพิธาโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังโปรโมทละครเรื่องใหม่ เรียกว่าตั้งแต่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้น ได้กลับเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกลากับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบอีกด้วย ในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ กระแสแรงจริงๆค่ะสำหรับเขาคนนี้ ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกของประเทศไทย ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษแถมหลายๆคนก็เชียร์และลุ้นให้แอฟทักษอรทิมพิธาเป็นคู่กัน เพราะเคมีทั้งคู่เรียกว่าเข้ากันอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรกำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ ซึ่งจะออนแอร์ในวันที่ 7 มิถุนายนนี้เป็นตอนแรกด้วยล่ะค่ะ โดยทางด้านแอฟทักษอรก็ออกมาโพสต์รูปภาพโปรโมทละครเรื่องใหม่ของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตตาดี เห็นทิมพิธาโผล่กลางไอจีแอฟทักษอรหลังโปรโมทละครเรื่องใหม่ ซึ่งทางด้านของทิมพิธาก็เข้ามากดไลค์ถูกใจที่รูปภาพของสาวแอฟทักษอร โดยงานนี้ทำชาวด้อมส้มฟินอีกแล้ว เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าพ่อทิมมากดใจให้กำลังใจแม่แอฟแล้ว ขอให้ซีรีส์ปังๆนะคะ พ่อทิมมากดไลค์ให้แม่แอฟแล้วนะ พ่อส้มเรามากดใจด้วยอา